พิพัฒน์แจงชัดทุกประเด็นวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของพลังงานกันบ้างพูดถึงเรื่องน้ำมันนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการช่วยในเรื่องของน้ำมันดีเซลกันแล้วนะครับก็ทำให้น้ำมันดีเซลเนี่ยลดราคาลงส่งผลให้การขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยก็ลดราคาลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้ครับมาที่น้ำมันเบนซินกันบ้างกับครม.ลดภาษีน้ำมันเบนซินนะครับไปดูเรื่องนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นผมจะให้ดูโครงสร้างน้ำมันก่อนนะครับว่าน้ำมันโครงสร้างน้ำมันแต่ละลิตรเนี่ยมีอะไรประกอบด้วยอะไรกันบ้างไปที่หน้าต่อไปกันได้เลยนะครับจะให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างนะครับของน้ำมันว่าน้ำมันแต่ละลิตรเนี่ยปกติแล้วเขาประกอบด้วยอะไรกันบ้างนะฮะนี่เลยครับน้ำมันครับ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นต้นทุนเนื้อน้ำมันนะฮะก็คือต้นทุนน้ำมันสำเร็จรูปครับที่ผลิตจากโรงงานกลั่นซึ่งจะเป็นการอ้างอิงราคาตามตลาดกลางของภูมิภาคเอเชียนะครับต่อมาครับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงกลางนี้เลยนะฮะก็จะเป็นในส่วนของภาษีต่างๆครับได้แก่ภาษี สรรพสามิตภาษีเทศบาลภาษีมูลค่าเพิ่มเพื่อนำมาใช้นะครับเป็นในส่วนของงบประมาณในการพัฒนาประเทศแล้วก็บำรุงท้องถิ่นกันด้วยนะครับต่อมาครับ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้สีเหลืองเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของกองทุนต่างๆครับก็ไม่ว่าจะเป็นกองทุนนะฮะน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อรักษาเสถียรภาพน้ำมันปลีกในประเทศให้เกิดความมั่นคงนั่นเองนะครับและก็กันในเรื่องของการผันผวนของราคาน้ำมันด้วยนะฮะต่อมาครับและเป็นกองทุนนะครับเพื่อการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานเพื่อส่งเสริมสนับสนุนพลังงานนะครับทางเลือกพลังงานทดแทนเพื่อประสิทธิภาพการลดการใช้พลังงานนั่นเองครับแล้วก็ในส่วนของ สิบถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายอันนี้จะเป็นในส่วนของค่าการตลาดนะครับคือส่วนที่เป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายของกำไรธุรกิจค้าปลีกน้ำมันทั้งระบบกันเลยนะฮะอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับในนโยบายนี้ที่เขาจะมีการลดภาษีนะครับไปที่หน้าถัดไปกันได้เลยนะครับ ในเรื่องของนโยบายนี้เองครับเกณฑ์หลักปัจจัยหลักของครม.ที่มีการกำหนดมาเนี่ยนะครับก็คือลดในส่วนของราคาขายปลีกน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด นะครับลง สองจุดห้าศูนย์ บาทต่อลิตรโดยจะปรับลดนะครับภาษีสรรพสามิตสำหรับน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด นะฮะลงในอัตรา หนึ่ง บาทต่อลิตรและเนื่องจากครับอัตราภาษีสรรพสามิตเนี่ยสำหรับน้ำมันเบนซินนะฮะแก๊สโซฮอล์ทุกประเภทเป็นอัตราเดียวกันมิได้แยกอัตราภาษีสรรพสามิตนะครับสำหรับน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เป็นการเฉพาะอ่ะคราวนี้มาแยกกันเลยครับมาดูรายละเอียดกันเลยครับว่า การลดราคาน้ำมันในครั้งนี้ ในแต่ละประเภทนั้นเขาจะมีการลดอย่างไรกันบ้างไปที่หน้าถัดไปกันได้เลยนะครับเราจะไปดูรายละเอียดของแต่ละประเภทกันนะครับอันแรกก่อนเลยฮะสำหรับ น้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี สิบ นะครับก็คือ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับมีอัตราครับภาษีตามปริมาณในอัตราลิตรละนะฮะ สี่จุดเก้าห้าศูนย์ บาทจากเดิมครับที่เคยกำหนดไว้อยู่ที่ลิตรละ ห้าจุดแปดห้าศูนย์ บาทนั่นเองนี่คือประเภทแรกครับไปต่อเนื่องกันที่ประเภทที่สองคือ อี ยี่สิบ นะครับ อี ยี่สิบ นะครับก็คือจะมีการปรับลดนะฮะอยู่ที่ สี่จุดสี่ศูนย์ศูนย์ บาทนะฮะ จากเดิมครับอยู่ที่ ห้าจุดสองศูนย์ศูนย์ บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ประเภทที่สามครับ อี แปดสิบห้า สำหรับ อี แปดสิบห้า เนี่ยนะครับราคาที่มีการปรับลดกันและลดภาษีเนี่ยนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสองห้า บาทครับจากเดิมที่มีการกำหนดไว้คือ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า นะครับคราวนี้เองครับเรามาดูกันบ้างนะครับว่า ปัจจัยอะไรกันบ้างที่ณปัจจุบันนี้ทำให้เกิดการกระทบกับราคาน้ำมันโลกนะครับไม่ใช่ว่าปัจจุบันที่เราเห็นราคาน้ำมันมันแพงอยู่เนี่ย เป็นการปรับตัวปรับราคาเองของในประเทศนะครับแต่จริงๆแล้วมันเกิดนะครับจากฉากกระทัดความวุ่นวายการกระทบนะครับราคาน้ำมันโลกมีสามอย่างด้วยกันครับอันแรกครับ ตรึงเครียดเล็กน้อยนะฮะตึงเครียดเล็กน้อยเนี่ยนะครับจะเป็นส่งผลให้ราคาน้ำมันพุ่งแตะขึ้นระดับที่ เก้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับถ้าเกิดมีความตึงเครียดปานกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นผลกระทบจากสงครามต่างๆเนี่ยตึงเครียดปานกลางจะส่งผลให้ราคาน้ำมันพุ่งขึ้นแตะนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนั่นเองนะครับและต่อมาครับการที่ตรึงเครียดรุนแรงเลยนะครับเกิดภาวะสงครามปิดประเทศในแถบประเทศที่เป็นฐานผลิตน้ำมันเนี่ยนะครับอันนี้คือจะเป็นการตรึงเครียดที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับส่งผลให้ราคาน้ำมันเนี่ยพุ่งขึ้นแตะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนั่นเองครับจะเห็นไหมครับว่าราคาแตกต่างกันเลยนะฮะถ้าเกิดรุนแรงเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาทแต่เริ่มเกิดความรุนแรงที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้จะเริ่มต้นที่แค่ เก้าสิบสาม บาทเองอันนี้คือการผันผวนนะฮะที่เกิดขึ้นที่กระทบกับราคาน้ำมันโลกครับเราจึงต้องมีกองทุนมีอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีนโยบายของภาครัฐที่เข้ามาช่วยในตอนนี้นะฮะและก่อนหน้านี้ไปช่วยในกลุ่มน้ำมันดีเซลน้ำมันดีเซลเนี่ยก็จะกระทบนะครับกับในส่วนของการขนส่งโลจิสติกต่างๆอันนี้เราใช้น้ำมันดีเซลแต่สำหรับพี่น้องประชาชนภาคครัวเรือนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับในรถที่เราใช้อยู่เนี่ยจะใช้น้ำมันเบนซินนะครับครั้งนี้เองนะครับที่เขามีการเคาะมาแล้วก็น่าจะเป็นแนวทางครับในการช่วยนะพี่น้องประชาชนลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนได้ครับจากการลดน้ำมันเบนซินในทุกประเภทเลยนะครับและนี่คือสิ่งที่ทางครม.ครับเขาอยากจะช่วยเหลือค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชน ทำทันทีอย่างที่เขาให้สโลแกนกันไว้นะครับ นี่คือทั้งหมดครับของพิพัฒน์แจงชัดทุกประเด็น และรายการห้องนั่งเล่าหมดเวลากันแล้วลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ